จตุพรเผยทักษิณกลับไทยครั้งนี้ไม่ธรรมดามีหมอประกบข้างกาย นายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนเฟซบุ๊กไลฟ์รายการประเทศไทยต้องมาก่อนตอนหลอก โดยประมินสถานการณ์ทางการเมืองในวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม หกสิบหก ซึ่งนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ นัดแถลงข่าวใหญ่ปิดฝาโรงนายเศรษฐาทวีสินว่าไม่เหมาะสมจะเป็นนายกรัฐมนตรีพร้อมทำนายว่า ก่อนเที่ยงนายเศรษฐาจะประกาศถอนจากแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพื่อไทยที่จะมีการโหวตในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม หกสิบหก ข้อความตอนหนึ่งนายจตุพรกล่าวว่าแม้อุ๊งอิ๊งนางสาวแพทองธารชินวัตรยืนยันว่านายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีจะกลับไทยแน่นอนและไม่มีการดีลอใดๆแต่การอ้างเป็นเวลาจากฤกษ์ยามที่ดี เพราะโหรทายทักให้กลับวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม หกสิบหก การอ้างเช่นนี้จึงเป็นคนละเรื่องที่เคยให้ไว้เมื่อเลื่อนกลับไทยเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม ว่านัดหมอตรวจสุขภาพนายจตุพรกล่าวถึงการนัดแถลงเปิดตัวพรรคร่วมตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยในช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมว่า ใครจะเป็นผู้แถลงร่วมรัฐบาลและแต่ละพรรคจะมากันพร้อมหน้าหรือไม่แล้วภาพจับมือชูการตั้งรัฐบาล เพื่อไทยจะมีสีหน้าเช่นใดกับการทิ้งสัจจะกับประชาชนมาตั้งรัฐบาลข้ามขั้วกับพรรคพลังประชารัฐและรวมไทย ยสร้างชาติอีกอย่างการเปิดประเด็นชำแหละของนายชูวิทย์ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนั้น ย่อมเป็นวิบากกรรมใหญ่โตของนายเศรษฐาและจะผูกพันกับการกลับหรือไม่กลับของทักษิณด้วย อย่างไรก็ตามถ้าเพื่อไทยยังยืนยันเสนอนายเศรษฐาเข้าโหวตนายกรัฐมนตรีวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ ดังนั้นโอกาสกลับบ้านของทักษิณคงเหลือความเป็นไปได้ ห้าสิบต่อห้าสิบ แต่ความน่าจะเป็นอาจไม่กลับก็มีอยู่สูง ถ้าเปลี่ยนเป็นอุ๊งอิ๊งเข้าโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วจะว่าอย่างไรหากไม่เอาแล้วส่งไปให้พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคพลังประชารัฐเพื่อนายทักษิณจะได้กลับบ้านเลย สถานการณ์เหล่านี้จึงควรจับตาปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ นายจตุพรระบุ นายจตุพรเชื่อว่าการกลับบ้านของทักษิณต้องมีแพทย์ประกบมาด้วยและมีใบรับรองแพทย์ระบุเป็นโรคอะไร ซึ่งโรคตาโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่มีเครื่องมือรักษาต้องส่งไปที่โรงพยาบาลตำรวจ ต่อจากนั้นอาจคงไปที่โรงพยาบาลเอกชนสักแห่งสิ่งสำคัญคือถ้าประชาชนไม่เห็นชอบกับการได้สิทธิพิเศษในการรักษา เนื่องจากนักโทษทั่วไปและอดีตรองนายกรัฐมนตรีพร้อมรัฐมนตรีที่ติดคุกอยู่ยังไม่ได้สิทธิ์เหล่านี้ จะว่าอย่างไร นายจตุพรยกได้ตัวอย่างนักโทษคนหนึ่งตาบอดทั้งสองข้างในคดีวางระเบิดยังไม่ได้ไปโรงพยาบาลรักษาเลย แต่ถูกขังในคุกทั้งตาบอดหากนายทักษิณกลับมาการอ้างโรคตาและดีลจะถูกนำมารักษาตามเดิมอย่างดี อยากไปโรงพยาบาลเอกชนก็ได้ไปทุกกระบวนการคิดของนายทักษิณดูเหมือนง่ายกันหมด ซึ่งมองว่าหากทักษิณไม่ติดคุกจะเป็นเรื่องใหญ่ยิ่งกว่าการพยายามออกกฎหมายนิรโทษกรรมสุดซอยเสียอีก หากประชาชนออกมาต่อต้านจะถูกนำมาติดคุกตามเดิมได้เช่นกัน สำหรับการตั้งรัฐบาลนั้นนายจตุพรกล่าวว่าเงื่อนไขการเจรจาเข้าร่วมรัฐบาลยังไม่จบ และอำนาจต่อรองของเพื่อไทยจะหายไปเป็นลำดับดังนั้นสถานการณ์จากนี้ไปจะเกิดการสมน้ำหน้าทักษิณและเพื่อไทยถึงที่สุดการกลับมาของทักษิณ จึงไม่ง่ายอย่างที่พูดดีลกันไว้แน่นอน